เจอคนใจไว้ไว้มาอยากขอร้องจำก่อนเจอคนใจไว้ไว้มาอยากขอร้องจำก่อนปากฟังลักผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมั่วมองแล้วโอ้รอโดนตีมาแล้วพี่ได้พอบอกขอทางเจ้าคำบอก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 เราพี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อเราคนสักทีสักทีแท้แท้ ใช่เราใช่สักทีที่มันที่มันที่ไปมาขอขอบคุณค่ะสะอื่นสะอ้อนหน้ามือตำมามากับฟังลำอยากจะขอไปหัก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 ได้บอก เฮ็ดสดีปันกันก่อนก่อนสักไทยว่าอาย เยี่ยมได้ใจเบื่อไอ้เอามาป่านี้มาผ่านอยากรังรู้จะต้นท้ายเสียอายไป หัวใจแลกแลกเจอ เจอคนใจไว้ไว้มาอยากขอร้องจำก่อนเจอคนใจไว้ไว้มาอยากขอร้องจำก่อนมาฟังรักผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนบอกแล้วขอทอดนตีมาแล้วพี่ได้พอไปบอกขอทางเจ้าคำไปบอกขอทางเจ้าคำ มองลาวมองลาว เดสกิลีเตอร์ ยังโอ้ แต่อยากตำบักม่วงไว้ ตำบักม่วง ไม่รู้เรื่องเลยเกิดมายี่สิบปีว่าจะเคยเห็นหำอยู่ ของฝากคนบ้านที่รักอายพิเศษมากมายคนมาปัวเผาในรอบนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะป้าปา ไปสร้างร้านแอวไปแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปมีโอได้กินแล้วบอกบ่ได้แต่งของงามแต่จะเข้าว่าแต่จะได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอเดียว บ่ได้แสดงจึงให้ใจน้องไปบ่ว่าให้แต่ไอ้ก็ป่าเมียมาปีกับน้องอย่าไปให้อาน้ำเศร้าน้ำตาไหล อาที่เจ้าของแต่น้องลา จ้า เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่ตั้งแต่เด็กเพิ่นเป็นพี่น้องและพ่อพ่อน้องชายท่านไม่ได้เด้อพี่ปากกาอย่าคิดหยังอันแนวก็มาก็มีใจเต็มร้อยบ่ได้ได้ตัวเขาดอกพี่ของพี่ก็ว่า พี่ชายขอบพระคุณป้าป่า ย้อนหักแม่ลอยป้าป่าจะข้าวทัก อย่าตามใจ ขอใส่ศาสนาแทนเอาน้ำตัว แต่ว่าชาตินี้ขอ ให้บ้านเอาใจปากอ่อนใจจะเป็นเจ้าแม่ เจ้าสวยงามแล้วปากแต่แต่อย่ามาว่าพื้นให้มีความสุขสบายและความคิดทางที่เดินมาอยู่ทุกคืนชีวิตของพ่อ นะ ป้าตาฟังเรื่องของสาวสาวฟังเรื่องของอายหากแต่ยังเป็นคนเดิม อูนั่นนี่อาย คนพอดีตอนที่ใจใจติดอกใจว่าฉันเป็นคนบ้าตรงแต่ตาบากระโตสำหรับไอ้ของออกมาฟังไปอายยากก็มีหัวใจอยู่แล้ว อยู่แล้ว ขอบพระคุณค่ะ อ้าวผลงานเพลงนี้ค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตจอดความมวลความสนุกสนานของพี่น้องบ้านเฮาไว้สำเร็จสกอนขออนุญาตนะคะให้ทางพิธีการของเฮานะคะในการมอบรางวัลกันแล้วกันเนาะ อ้าวเรียนเชิญค่ะ
มอบรางวัล มันมันแจ้งได้ อืม รอบสองมันแจ้งชนะขาดเลย
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขอขันรายการก่อนมอบรางวัลเรือก่อนค่ะเพิ่นแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะมวนต่อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมวนต่ออีกค่ะ
มันแจ้งชนะขาดเลยรอบสอง แต่ว่ารอบแรกจนได้เปิดจนได้เปิดกล้องเบิ่งเอาแม่รอบแรกแม่ รอบแรกนี่สูสีกันบักคักเลย
เดี๋ยวมอบรางวัลเรือก่อนค่ะ
จนได้เปิดกล้องเบิ่งเอานะว่าว่าบ้านไหนชนะเนาะ แต่ว่ามารอบสองนี่ขาดเลยล่ะ
ค่ะ ให้ อาจารย์เลยค่ะอาจารย์เนาะ
มันนี้ก็จะสิประกาศรางวัลมอบรางวัลให้ มอบรางวัลแล้วก็จั่งสิให้ม่วนต่ออีกอะนะ
ขอขออนุญาตแป๊บเดียวครับ กับเรียนท่าน วชิราวุธหมู่ยอดรักษาการ
เพราะว่า โอ้บางบางไอ้
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล
เรือเรือบางลำเขาเจ้าอยู่ไกลก็ใช่ไหม
ดงสิงห์
กว่าเขาเจ้าสิฮอดบ้าน
ท่านผู้ใหญ่นิกรนะครับท่านผู้ใหญ่ อนง และท่านญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขออนุญาตแป๊บเดียวเขามอบรางวัลเพิ่นแข่งเรือแล้วแล้วขอมอบรางวัลแป๊บเดียวเด้อนะครับในภาคเช้ามีการแข่งเรือยาวประเพณีจนบัดนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมีเรือแปดลำมาแข่งขัน และก็มีรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศบัดนี้ได้รางวัลที่พวกเราจะมอบขออนุญาตมอบรางวัลนั้นทรงเกียรติให้กับ
เอามาอีกเนี่ยมาเอามาอีกเอามาอีกเร็วกำลังฮอน
เรือยาวที่เข้าแข่งขันดังต่อไปนี้ครับ เรือรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับเรือที่ได้ที่สี่นะครับได้แก่เรือสิงห์ลำปาวครับผู้ที่มอบรางวัลขออนุญาตเรียนเชิญสิบเอกเกณฑ์รงค์ผานคำหัวหน้าสำนักงานนะครับสำนักปลัดเทศบาลนะครับเป็นผู้มอบในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกเกณฑ์รงค์ผานคำครับขออนุญาตครับเรียนเชิญครับ และขอเชิญตัวแทนเรือสิงห์ลำปาวจากอำเภอกมลาไสยครับขึ้นรับรางวัลครับเรียนเชิญครับ มอบเลยครับมอบเลย
ไกลไกลก็โมคือเกษตรวิสัย
หัวหน้าหัวหน้าอยู่ไหนครับ
เกษตรวิสัยไกลก็โม
อ่าท่านท่านประหลัดกลางๆหน่อยครับกลางๆหน่อยครับ นี่คือเรือสิงห์ลำปาวจากอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไล่รองชนะเลิศอันดับที่สามหรือได้ที่สี่นะครับ มอบถ้วยเกียรติยศครับ และก็มอบเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ในนามของพี่น้องชาวบ้านป่านขอบคุณเรือสิงห์ลำปาวที่เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับและรางวัลต่อไปรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่เรือตุ๊กตาการค้าสองครับ ในโอกาสสำคัญนี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับเรือที่ชนะการแข่งขัน รองชนะเลิศอันดับสองขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นิกรหานาสาผู้ใหญ่บ้านบ้านป่านหมู่ที่หกเป็นผู้มอบรางวัลเรียนเชิญครับ พร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับ เป็นลูกชายของเสียหนุ่มครับคนบ้านเรานะครับ ตุ๊กตาการค้าหนึ่งครับ และรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเรือยาวในปีนี้ ได้แก่เรือเพชรนาคีครับจากบ้านแจ้งครับเรือเพชรนาคีจากบ้านแจ้งนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับเรือที่ชนะการแข่งขัน ขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดรักษาการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดงสิงห์ท่านวชิราวุธหนูยอดเป็นผู้มอบรางวัลครับท่านณรงค์วิชัยอดีตสบต นะครับ ม่วงลาดนะครับ มอบรางวัลถ้วยเกียรติยศและก็ มอบ เงินนะครับรางวัลให้ด้วยนะครับ และในลำดับสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตให้ท่านวชิราวุธหนูยอดนะครับรักษาการท่านนายกเทศมนตรีได้กล่าวปิดกิจกรรมการแข่งเรือ
ครับปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับ
ส่วนหมอลำยังมีต่อไปครับเรียนเชิญครับ
งานบวงสรวง ปู่ตา
อ่ะพี่น้องที่เคารพครับ
บ้านป่านตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารนะครับ
อ่ะปีนี้ม่วนอยู่เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ถ้าที่ม่วนจังซี่เฮ็ดอีกปีหน้าเดี๋ยวใจ